สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทาสีครับ ทาชั้นวางของอเนกประสงค์ขนาด 4 ชั้นครับ ชั้นวางของนี้ก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณ 40 เซนครับ ความกว้างก็ 70 ครับ ความสูงเมตร 20 เซนครับ ช่างสีก็ทาไว้แล้วครับ ผมเห็นว่าสีมันบางไปก็เลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ได้เก่งครับ ไม่ได้เป็นช่างสีโดยมืออาชีพนะครับ ไม่ได้เป็นช่างสีอาชีพครับ แต่พอทำได้ครับนะครับ ก็มาทาครับ วิธีการทาก็เอาแลกเกอร์เนาะผสมทินเนอร์ ก็สังเกตดูตอนที่เราทาครับ ถ้ามันหนืดไปเขาเรียกเหนียวไปเราก็ใส่ทินเนอร์ครับ วิธีการทาก็ทาแบบเบาๆครับอย่าไปกดมากครับ ทาแล้วก็ไม่ซ้ำบ่อยนะครับ พอเราทาเสร็จรอบสองรอบแล้วก็ นี่ครับลากยาวๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราทาเสร็จแล้วก็ผ่านไปเลยครับ ถ้าเราไปซ้ำอีกทีหนึ่งสีมันกำลังหมาดๆเนี่ย ถ้าเราไปทามันก็จะเป็นรอยแปรงครับ สีมันก็เหมือนการเคลือบตัวเนาะ ถ้ายังข้นๆอยู่เดี๋ยวเขาก็เคลือบแบบสม่ำเสมอครับ ถ้าเราไปซ้ำมันก็เป็นรอยย่นๆนะครับ มันจะไม่เรียบ แต่ชั้นวางของนี่ทาไม่เหมือนตู้นะครับ เราทาให้ประมาณ 3-4 รอบครับ ถ้าทาแบบตู้เนี่ยทาประมาณ 7-8 รอบครับ ชั้นวางของถ้าทาแบบ 7-8 รอบมันก็ทำให้ต้นทุนแพงครับ เวลาเราไปขายสินค้าราคาแพงลูกค้าก็รับไม่ไหวครับ ก็ทาให้พอเนี่ยครับ กันเชื้อราครับ เขาเรียกกันรา แล้วสภาพไม้จะได้รักษาเนื้อไม้ให้อยู่กับเราไปนานๆด้วยครับ นะครับทาสีรอบนี้ก็ต้นทุนก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ เราใช้ทินเนอร์นะครับทาแล้วก็แลกเกอร์ครับ ราคาค่อนข้างแพงครับ นะครับถ้าใช้ชะแลกทามันก็ดูเหลืองนะครับ แต่มันก็ไม่เกลี้ยง มันก็ไม่สวยครับ มันก็ไม่เงาครับ เราต้องใช้แลกเกอร์ด้วยครับ นี่ครับวิธีการทาครับก็บอกว่าทาไม่เก่งครับ พอทาได้ครับเก๊ๆกังๆครับ ก็มาเก็บงานนะครับ นี่ครับเก็บภาพมาถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะถ่ายคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ สวัสดีครับ